ค่านอนโรงพยาบาล สามแสน บาทไทยต่อหนึ่งคืน ยังไม่รวมค่าหมอค่ารักษาอื่นๆอีก วันเดียวมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นกว่า ห้าหมื่น คน ยอดผู้ป่วยที่แท้จริงอาจจะสูงกว่าที่ทางการรายงานถึง สิบ เท่า ประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก เดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เตรียมใช้ เอ็น อาร์ จี Park ในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับลีอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสหรัฐอเมริกา มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คน เสียชีวิต หนึ่งแสนสามหมื่น คน และในเมื่อวานวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม วันเดียวมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น เกินกว่า ห้าหมื่น คน ซึ่งช่วงที่โคโรนาไวรัสเข้ามาประเทศอเมริกาใหม่ๆ อเมริกาใช้เวลาถึง สอง เดือน กว่าจะมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสม ห้าหมื่น คน แต่ในตอนนี้ภายในวันเดียวก็สามารถมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง ห้าหมื่น คนแล้ว ในรัฐใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนีย อาริโซนา หรือรัฐเท๊กซัสที่ลีอยู่ ในเมื่อวานก็ทำสถิติผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นสูงสุดในวันเดียว ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อวานเท๊กซัสมีผู้ป่วยโควิดใหม่เพิ่ม แปดพันเจ็ดสิบหก คน เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด คน อันนี้แค่รัฐเดียวในวันเดียวนะคะ เมื่อวานลีได้รับ Emergency Alert ใน iPhone ซึ่งเป็น Red Code หรือว่าโค้ดแดงนั่นเอง ซึ่งถือว่ารุนแรงมาก ลีอยู่ที่นี่มา สิบ กว่าปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน ใน Alert เขาเขียนว่า ตอนนี้เหตุการณ์โควิด สิบเก้า ได้เลื่อนขั้นเป็น Level หนึ่ง โค้ดแดงแล้ว ไวรัสได้ระบาดไปทั่วเมืองแฮร์ริสอย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลท้องถิ่นเริ่มจะถึงขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วย ขอให้ทุกคนปกป้องตัวเองและครอบครัว ให้อยู่ที่บ้านยกเว้นในกรณีที่มีธุระสำคัญจริงๆ ที่ต้องออกไปทำข้างนอก ให้ใส่หน้ากาก และยกเลิกการพบปะผู้คน Harris County ในตอนนี้ก็มีการเตรียมใช้ เอ็น อาร์ จี Park ในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในกรณีที่โรงพยาบาลนั้นเตียงไม่พอ สนาม เอ็น อาร์ จี Park ปกติเป็นสนามที่เอาไว้จัดแข่งขันกีฬา สามารถรองรับผู้ชมได้ถึง เจ็ดหมื่นสองพัน คน ตามที่หลายๆคนติดตามข่าว จะเห็นว่าตอนนี้ประเทศที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัส อย่างเช่นประเทศจีน ประเทศไทย หรือประเทศต่างๆในทวีปยุโรป ตอนนี้ก็ได้มีการควบคุมที่ดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงยังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน แถมยังเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นอย่างน่าตกใจ ไม่กี่วันที่ผ่านมา โรเบิร์ต เรดฟิลด์ ซึ่งเป็น director ของ ซี ดี ซี หรือหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาพูดว่าตัวเลขยอดผู้ป่วยที่แท้จริงอาจจะสูงกว่าที่ทางการรายงานถึง สิบ เท่า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสหรัฐอเมริกา ประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก เทคโนโลยีก้าวไกลล้ำสมัย เดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ในฐานะที่ลีเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในอเมริกา ลีจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ สาเหตุแรก ซึ่งลีถือว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลย ที่ทำให้ควบคุมโรคระบาดนี้ไม่ได้สักที นั่นก็คือทัศนคติการใช้ชีวิต และอุปนิสัยมั่นใจของชาวอเมริกัน ชาวอเมริกันนั้นมีความมั่นใจแบบสุดโต่ง มั่นใจเกินเหตุ จนอาจจะเรียกได้ว่าหยิ่งยโสจองหองเลยทีเดียว คนอเมริกันส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าโลก เป็นประเทศเบอร์หนึ่งของโลก ยิ่งใหญ่ที่สุด คิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นตัวเองนั้นจะเอาอยู่ เพราะการแพทย์ตัวเองล้ำสมัยขนาดนี้ ชาวอเมริกันส่วนใหญ่คิดว่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นเหมือนโรคไข้หวัดใหญ่ธรรมดาที่เกิดขึ้นในทุกๆปี ในแต่ละปีอเมริกาจะมี flu season ซึ่งหลายๆคนคิดว่ามันก็จะเป็นแบบนั้น ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย ก็เลยไม่ได้ใส่ใจกัน อีกอย่างก็คือชาวอเมริกันรักอิสระเสรีภาพมากกว่าสิ่งใด ไม่ชอบให้ใครมากำหนดว่าตัวเองทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ เรื่องการใส่หน้ากากอนามัยก็เช่นกัน เมื่อไม่กี่วันก่อน มีสาวอเมริกันคนหนึ่งไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตโดยที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัย จนผู้จัดการต้องเข้ามาขอว่าช่วยใส่หน้ากากอนามัยได้ไหม แต่เธอกลับทำอะไร เราไปดูกันค่ะ
Over a dumbass motherfucking mask. Who put out my fucking shit? Then fucking don't. I don't give a fuck about Dallas and dumbass motherfucking rules and dumbass motherfucking
Oh my God. Una güera que le están diciendo que se ponga el tapabocas y está tirando todo el mundo.
Put all that shit the fuck back. I don't give a fuck. I got a fucking
Todo aventando. Empieza.
ความคิดที่เปรียบเสมือนน้ำเต็มแก้ว คิดว่าตัวเองประเสริฐเลิศเลอที่สุด บวกกับความรักเสรีแบบสุดโต่งนั้นทำให้อเมริกามาถึงจุดนี้ สาเหตุที่สองก็คือโคโรนาไวรัสเป็นไวรัสที่ร้ายแรงมาก ไวรัสตัวนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพในการแพร่กระจายตัวสูงที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับเชื้อไวรัสนี้จะมีอาการไข้สูงไอหายใจลำบาก หลายๆคนที่ได้รับเชื้อไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้น ซึ่งคนเหล่านี้นี่เองสามารถนำเชื้อไปแพร่ต่อให้ผู้อื่นได้โดยไม่รู้ตัว จึงทำให้ยากต่อการควบคุม โควิด สิบเก้า เป็นโรคที่ติดต่อทางละอองจากระบบทางเดินหายใจ ซึ่งวิธีป้องกันโรคติดต่อประเภทนี้ได้ดีที่สุดก็คือการใส่หน้ากากอนามัย เราจะเห็นหลายๆประเทศที่ควบคุมโรคนี้ได้สำเร็จ ก็จะใช้วิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยของเรา หรือว่าจะเป็นประเทศจีนก็จะใช้วิธีใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งอเมริกากลับเลือกใช้วิธี social distancing กับการล้างมือบ่อยๆ อเมริกาคิดว่าโรคนี้เป็นการติดต่อโดยสัมผัส ถ้าเราล้างมือบ่อยๆ แล้วไม่เอามือมาจับหน้า ซึ่งอาจจะทำให้เชื้อโรคนั้นเข้าสู่ทางช่องจมูกหรือช่องปาก แล้วก็อยู่ห่างๆกันเกินหกฟุต แค่นี้ก็สามารถควบคุมโรคได้แล้ว ซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีที่ดี แต่มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด ถามว่าทำไมอเมริกันถึงไม่ใส่มาสก์คำตอบก็คือชาวอเมริกันคิดว่าคนที่ใส่มาสก์คือคนที่ป่วย ป่วยร้ายแรงจนถึงขั้นต้องใส่หน้ากากปกปิด ต่างกับชาวเอเชียที่คิดว่าการใส่มาสก์นั้นก็คือการใส่เพื่อป้องกันโรค อีกอย่างการใส่มาสก์ถือว่าเป็นการปิดบังใบหน้า ถ้าใครใส่มาสก์ที่นี่คนก็จะมองว่ามีพิรุธลับๆล่อๆ อย่างเช่นโจรขโมย ก่อนที่จะทำอะไรไม่ดีก็จะต้องหาอะไรมาปิดบังใบหน้า สาเหตุที่สามก็คือการออกมาประท้วงเรียกสิทธิเสรีภาพให้กับชาวผิวสีที่เกิดขึ้นใน สองพัน กว่าเมืองพร้อมๆกันทั่วสหรัฐ การชุมนุมที่มีผู้คนมากมายต้องมารวมตัวอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลานานๆ ทำให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายตัวไปได้อย่างรวดเร็ว มีรายงานว่าหลายคนติดเชื้อโคโรนาไวรัสหลังจากออกไปร่วมชุมนุมประท้วง สาเหตุที่สี่ก็คือโควิด สิบเก้า ในอเมริการอบแรกหรือ First Wave ยังไม่ทันควบคุมได้ดีเท่าไหร่ ก็ดันปลดล็อกดาวน์ซะแล้ว ยกตัวอย่างรัฐเท๊กซัสที่ลีอยู่ ซึ่งเป็นรัฐแรกๆเลยที่มีการคลายล็อกดาวน์ในอเมริกา ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา วันนั้นเรียนจำได้เลยว่าเฉลี่ยวันหนึ่งในเท๊กซัสยังมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นวันละ หนึ่งพัน คน ถามว่าถ้ายังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นใหม่ในทุกๆวัน แล้วทำไมถึงตัดสินใจปลดล็อกดาวน์ คำตอบก็คือ เพราะว่าชาวอเมริกันหลายๆคนเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีเงินเก็บ ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ชอบใช้บัตรเครดิตในการใช้จ่ายซื้อของพอเงินเดือนออกถึงค่อยเอาเงินเดือนนั้นไปจ่ายค่าบัตรเครดิตที่ติดไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีผลสำรวจออกมาว่าชาวอเมริกันหนึ่งครัวเรือนจะมีหนี้บัตรเครดิตเฉลี่ยครัวเรือนละ ห้าพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทไทย ถ้าไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าบัตรเครดิต ไหนจะค่าผ่อนบ้านผ่อนรถอีก เงินเก็บก็ไม่มี นอกจากประชาชนจะเร่งให้คลายล็อกดาวน์แล้ว รัฐบาลเองก็อยากเปิดประเทศให้เร็วที่สุดเหมือนกันเพราะถ้าไม่เปิดรัฐบาลก็จะเสียงบประมาณประเทศ จ่ายค่าชดเชยให้คนตกงานไปเรื่อยๆ อย่างในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เดือนเดียว รัฐบาลสหรัฐจ่ายค่าชดเชยให้คนตกงานไปทั้งหมดคิดเป็นเงิน สี่หมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าไม่ปลดล็อกดาวน์จะอยู่ยังไงไหว นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องปลดล็อกดาวน์ให้เร็วที่สุด พอปลดล็อกดาวน์คนที่มีเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่ในตัว แต่ไม่แสดงอาการ ก็ออกมาปะปนกับผู้คนปกติ ทำให้เชื้อไวรัสนั้นกลับมาแพร่กระจายอีกรอบหนึ่งสาเหตุที่ห้าก็คือการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในอเมริกาที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาก จากตอนแรกที่มีชุดตรวจไม่เพียงพอ ทำให้ไม่สามารถทราบยอดผู้ป่วยที่แท้จริง พอมีการผลิตชุดตรวจออกมามากขึ้น คนออกมาตรวจมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเจอผู้ติดเชื้อมากขึ้น ยิ่งในปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ในขั้นตอนนี้เองก็จะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลทรัมป์แน่นอนว่าอยากให้ตัวเลขผู้ป่วยสูงขึ้นเรื่อยๆตัวเลขยิ่งสูงยิ่งส่งผลในแง่ลบให้กับทรัมป์ เปรียบเสมือนมีมือมืดๆมือหนึ่งที่อยู่ข้างหลัง คอยผลักดันให้มีการตรวจหาโควิดเพิ่มขึ้น เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ตัวเลขผู้ป่วยโควิดเกือบ สาม ล้านคนในอเมริกา ไม่ใช่ทุกคนจะมีอาการไข้สูงไอกันหมด หลายๆคนที่ไม่มีอาการอะไรเลย ก็ถูกนับรวมเข้าไปกับยอดนี้ด้วย สาเหตุที่ หก ก็คือ วิถีการใช้ชีวิตของชาวอเมริกันที่ชอบทำกิจกรรม outdoor เช่นออกไปวิ่งตามสวนสาธารณะ วิ่งข้างถนน ปั่นจักรยาน เล่นสเก็ตบอร์ด รวมไปถึงการออกกำลังกายกลางแจ้งอื่นๆ แน่นอนว่าไม่มีใครใส่มาสก์ระหว่างออกกำลังกาย นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อไวรัสนั้นแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็ว มาถึงสาเหตุสุดท้ายที่ทำให้อเมริกาควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ไม่ได้สักที นั่นก็คือค่ารักษาพยาบาลที่แพงมหาโหด แพงขนาดไหน ลีจะยกตัวอย่างให้ฟัง เมื่อปีที่แล้วเพื่อนสนิทลีคนนึงป่วยเป็นไส้ติ่งอักเสบแบบเฉียบพลัน ซึ่งมันจะเจ็บมากๆ เลยต้องเข้าไปรับการรักษาแล้วก็นอนค้างที่โรงพยาบาลประมาณ สองถึงสาม คืน พอบินออกมาเท่านั้นแหละ แค่ค่าเตียงคนไข้ห้องปกติ ก็ปาไปหมื่นกว่าเหรียญต่อหนึ่งคืนแล้ว ค่านอนโรงพยาบาล สามแสน บาทไทยต่อหนึ่งคืน ยังไม่รวมค่าหมอ ค่ารักษาอื่นๆอีก แต่โชคดีที่เพื่อนมีประกันสุขภาพ ซึ่งประกันเขาจ่ายให้เกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนก็เลยแทบไม่ต้องออกค่าอะไรเลย แต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่มีประกันสุขภาพไง เพราะค่าประกันสุขภาพก็แพงมากๆเช่นกัน บางคนที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า รู้ตัวว่ามีอาการ ก็ไม่กล้าไปโรงพยาบาล เพราะกลัวค่าใช้จ่ายที่สูง กลับกันเลือกที่จะใช้ชีวิตตามปกติต่อไป ก็คือกลับไปทำงานและพบปะผู้คน หรือเป็นการช่วยแพร่กระจายเชื้อไวรัสต่อไปนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวจะเห็นว่าไม่มีดาราดังหรือมหาเศรษฐีคนไหนของอเมริกาเสียชีวิตจากโรคนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดอย่างทอมแฮงค์และภรรยา นักร้องชื่อดังพิงค์ และนักบาส ยี่สิบห้า คนของ เอ็น บี เอ ที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส นั่นก็ทำให้เห็นชัดเลยว่าใครเงินถึงคนนั้นรอด แต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่รอด เพราะเข้าไม่ถึงระบบการแพทย์ที่แสนจะล้ำสมัยของอเมริกานี่สิ
วันนี้ลีออกมาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ระหว่างทางนั้นรถติดมาก อเมริกาในวันที่ยอดผู้ป่วยสะสมโควิดเกือบแตะ สาม ล้านคน คนอเมริกันยังใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสดงให้เห็นว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตแบบอิสระ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง รวมถึงสุขภาพชีวิตของตัวเองด้วย ชาวอเมริกันเลือกเสรีภาพมากกว่าสุขภาพ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เลือกอะไร
เพื่อนๆช่วยตอบลีในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วลีจะเข้ามาอ่าน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลี แค่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ลีก็จะรู้สึกขอบพระคุณมากๆแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย